น้องญาญ่าครับได้ทำการเรียนภาษาไทยมาค่อนข้าง expert แล้วนะครับเชี่ยวชาญมากเราจะให้ผู้เข้าแข่งขันนะครับ ทาย อ่านชื่อคำแล้วก็ทายให้น้องญาญ่าทายว่ามันเป็นคำว่าอะไร
ใช่
ง่ายนิดเดียว
ใบใบ
นะครับ
ทำท่าใบให้น้องญาญ่าทาย
ทำท่าใบ้แต่ห้ามออกเสียงนะครับโดยที่เราจะมีตัวอย่างให้คุณณเดชน์เนี่ยเป็นตัวอย่างนะครับทายก่อนคุณญาญ่าครับคุณเชิญฝั่งนี้ครับ
เอ้ย
คุณญาญ่ายืนนะครับเดี๋ยวมองท่าทางของคุณณเดชน์ดูนะครับว่าเขาใบ้คำว่าอะไร
อ๋อโอเคค่ะ
ให้ทายภาษาไทยนะครับห้ามส่งซิกกันนะครับ
อ๋อ ได้ค่ะ
ทำเสียงได้ไหมครับ
ห้ามส่งสายตานะครับผมบอกไว้ก่อนนะ
ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
น้องต้องทายเหรอฮะ
ครับ ต้องทายครับต้องทายน้องทายครับผมณเดชน์ได้คำใบ้ยังครับ
น้องทายใช่ไหมฮะ
ได้ยังคะ
ได้แล้วครับ
ได้แล้วครับคุณญาญ่าเชิญตรงกลางนิดนึงครับผมนี่เลยครับอ่าโอเคคุณณเดชน์พร้อมไหมครับมีเวลาในการใบ้ครับยี่สิบวินาทีนะครับ
ได้ละ
โอ้
ยี่สิบวินาทีไม่พอหรอครับ
ยี่สิบวิยี่สิบวิค่ะ
ก็คุณหันหน้ามาคุณก็จ้องตากันไปสิบวินั้นก็ไม่ทันนี่ ไม่ทันได้ไงอะ โอเคไหมครับโอเคนะครับ
ด้านหลัง
เอา เอาโถเอ้ยพร้อมแล้วนะครับอ่ะได้เลยครับ
หมู กลม
มีมีคำว่าหมูนะครับมีคำว่าหมูนะครับ
กลมรถ พวงมาลัยไข่กลมก้อนหั่นกินเผ็ดเปรี้ยว หนึ่งคำไออะหมู
คำว่าหมูมีคำว่าหมู
หม
มีคำว่าหมู
ู
พักไว้ก่อน
อันนี้คืออะไรอ่ะ หมูมะนาว หมูมะนาว
อ่าง่ายแค่นี้เองนะครับ
อ๋อ
โอ้ย ลุ้นจนเหนื่อยอะค่ะ
อ่า นะครับ เห็นไหมครับน้องย่าเขาเก่งเห็นไหมเห็นไหม เราจะให้แฟนคลับนะครับที่มาร่วมเล่นกิจกรรมนะครับอ่าเลือกแผ่นป้ายก่อน
ใช่
นะครับ